ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ ขายผ้าฝ้ายค่ะคลุมไหล่นะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะเป็นผ้าฝ้ายคุณแม่เคยไลฟ์ไปแล้วแหละแต่คุณแม่มาไลฟ์ใหม่ค่ะเพราะว่ามันวันนั้นภาพมันไม่ค่อยสว่างค่ะมันมุมมืดค่ะ ภาพไม่ค่อยสว่างนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่สีขาวค่ะ ชายครุยนะคะยกขีดลายลูกแก้วเนื้อผ้าสวยสวยมันนิ่มแล้วก็มันนิ่มแล้ว มันก็สวยค่ะเห็นไหมค่ะเป็นลายลูกแก้วนะคะ ค่ะผ้าพวกนี้จะลายลูกแก้วค่ะสวยงามมากค่ะ ท่านจะเอาไปให้แม่ชีค่ะไปเป็นไอ ค่ะ ไปทำโรงทานไปให้แม่ชีก็เหมาะสมนะคะช่วงนี้อากาศหนาวนะคะ ค่ะอากาศหนาวเย็นมากความยาวค่ะความยาวอยู่ที่2 เมตรค่ะ ค่ะหรือจะเอาไปให้คุณแม่ค่ะเวลาไปปฏิบัติธรรมไปนุ่งศีลไปถือศีลค่ะทำแบบนี้นะคะ เพราะว่า คนแถวบ้านเขาจะชอบทำแบบนี้ค่ะคนเฒ่าคนแก่คนโบราณค่ะ ไม่โบราณหรอกเท่าทุกวันนี้แหละแม่รักก็ไปแม่รักก็ทำเหมือนกันแม่รักไปวัดไปปฏิบัติธรรมค่ะ อันนี้ราคาอยู่ที่ ค่ะราคาอยู่ที่100 เดียวนะ สวยมากเลยค่ะมีน้ำหนักผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะห่มอุ่นนะคะเดินทางไปไหนมาไหนก็ พกติดตัวสบายไปให้คุณยายคุณย่าก็ได้ค่ะ ราคา100 เดียวค่ะเป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ ค่ะ100 บาทนะคะ ค่ะราคา100 เดียวค่ะสวยค่ะอันนี้มีสีดำด้วยค่ะมีดำมีขาว ค่ะมีขาวก็ต้องมีดำไม่ขาดค่ะเป็นยกขีดลายลูกแก้วค่ะ อันนี้ก็ราคา100 เดียวเหมือนกันค่ะความยาว2 เมตรเหมือนกันค่ะ ค่ะจะเอาไปคลุมไหล่ค่ะหรือชอบแบบดำล้วนช่วงนี้ก็ปฏิบัติงานดำ ก็คือมีค่ะคุณแม่มีนะคะคุณแม่มีทั้งผ้าไหมผ้าฝ้ายค่ะคุณแม่จะไลฟ์แบบค่ะแล้วแต่ความ การเงินของท่านสะดวกแบบไหนก็โทรทักโทรบอกโทรแจ้งแม่รักค่ะ ค่ะอันนี้ก็ราคา100 เดียวค่ะ ไปเป็นของขวัญของฝากก็ได้ค่ะ ไม่ใช่ว่างานดำเป็นของขวัญไม่ได้ได้ค่ะเราไปช่วงว่าช่วงนี้มันเป็นช่วง ค่ะแนะนำให้ขายดำค่ะใช้ดำนะคะ ค่ะคุณแม่ก็ ค่ะแล้วก็ต่อเลยค่ะเป็นผ้าฝ้ายคลุมไหล่นะคะ อันนี้ก็101ค่ะสีนี้เขาเรียกว่า สีกะปิค่ะ ค่ะความยาว2 เมตรกว้างค่ะกว้างก็ ไม่ถึงเมตรค่ะน่าจะ70-80นะคะผืนใหญ่ผืนกว้างนะคะ ค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ช่วงนี้จะเข้าช่วงปีใหม่แล้วนะคะ ธันวาแล้วก็มกราค่ะ ปีใหม่ค่ะ เอาไปเป็นของขวัญของฝากให้กับญาติพี่น้องค่ะ เหมาะสมมากนะคะ ห่มอุ่นค่ะ หรือเป็นผ้าพันคอก็ได้ค่ะ ช่วงหน้าหนาวนะคะ ค่ะ ใช้ดีหมดค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ราคาอยู่ที่100 บาทค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ชายครุยหน้านางค่ะโอ้ยชายครุยนะคะ ค่ะนี่เป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ สวยมากค่ะ เป็นสีค่ะเขาเรียกว่าสีกะปิค่ะ ค่ะร้อยเดียวนะคะร้อยเดียวพอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับได้นะคะ ค่ะ100 บาทคลุมไหล่ค่ะ ช่วงนี้ สีผ้าไม่ค่อยเยอะค่ะ ค่ะสีไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าเถ้าแก่ยังไม่ได้สั่งงานบอกว่า คุณแม่ไปคุยกันบอกว่า เงียบค่ะ เศรษฐกิจไม่ดีสั่งของมาก็กลัวค้าง ค่ะเอาก็ค่อยๆเป็นค่อยไปทุกฝ่ายค่อยเป็นค่อยไปกันค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็ไม่เรื่องมากมายกำไรปลาทูเข่งหนึ่งเท่านั้นแหละ ค่ะกำไรปลาทูเข่งเดียวเท่านั้นแหละค่ะ แต่ละผืนนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่100 บาทนะคะ ผ้าคลุมไหล่ค่ะ อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะ เชิงล่างเป็นสีแดงค่ะอันนี้ก็2 เมตรนะคะ ความยาวนะคะ เนื้อผ้านิ่มหนาแน่นค่ะ นิ่มมากค่ะ ค่ะห่มอุ่นนะคะ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้ช่วงนี้อากาศเย็นตอนเช้าหรือไปไหนมาไหนก็เวลาใกล้จะเข้าปีใหม่แล้วค่ะ เป็นของขวัญของฝากให้กับเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเราอันนี้สีเทานะคะ ค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่ราคา100 บาทสีเทาค่ะ ค่ะพื้นใหญ่พื้นยาวค่ะ ค่ะใหญ่ยาวมากนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่100 บาทค่ะ ค่ะ เป็นราคา100 บาทค่ะ คลุมไหล่ค่ะ ผ้าฝ้ายนะคะ เป็นผ้าฝ้ายค่ะ คุณแม่มีทั้งผ้าฝ้ายผ้าไหมนะคะ ให้เลือกเอานะคะ ค่ะนั้นสีน้ำเงินนี่สีแดงค่ะ ช่วงนี้ของยังเข้ามาไม่เยอะค่ะเถ้าแก่บอกว่า มันเศรษฐกิจเงียบมากเลยค่ะ คุณแม่ ค่ะ ก็คนละครึ่งก็ไม่เห็นปังเห็น ไม่เห็นปังเห็น อะไรค่ะ ไม่มีโต๊ะมีเต็งไม่เห็นปังอะไรเลยค่ะ ค่ะ คนละครึ่งก็เหมือนกันละครึ่งแล้วก็ครึ่งอีกค่ะ อันนี้สีแดงนะคะ ค่ะผืนนี้สีแดงค่ะเขาเรียกว่าลายแพรวานะคะ ผ้าพวกนี้ค่ะ คลุมไหล่แพรวาค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่100 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะ100 บาทนะคะ อันนี้สีแดงนะคะ หมายเลข20สีแดงค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่ผ้าฝ้ายค่ะ ค่ะโทรทักโทรแจ้งคุณแม่ค่ะเอาไปเป็นของขวัญของฝากให้กับเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเราก็เหมาะสมนะคะ ท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดบุญรักษาพระคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ